มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับพ่อใหญ่มักถ่าย ถ่ายอยู่หน้างานให้พี่น้องได้ชมคือเก่าล่ะครับ หลังจากเทปูนเทเสาตอม่อมื้อวานนี้แล้ว เช้ามื้อนี้ก็ได้มาแกะแบบออกนะครับ กำลังทำการแกะแบบ แกะเรียบร้อยแล้วนะครับก็สิได้เอารถมาถมละบาดนี้ ค่อยแกะค่อยไงออกครับ เอามื้อนี้ก็มาบ่หลายคนดอก มาก็บ่มีแนวเฮ็ดคือเก่าครับ พอดีละถึงวันเสาร์อาทิตย์หยุดพักผ่อน สำหรับผมบ่ได้พักหรอกครับ ก็มาเฮ็ดงาน ตามปกติ มาดูแล รถ เพราะว่าผมสิเอารถเข้ามา ถมตอม่อตรงที่แกะออกนี่แหละครับผม เอา แกะแล้วไปต้นสองต้นแล้วละ พอดีรถมาฮอดแล้วเนาะครับ มาแล้วก็ใส่รถขุดไปเลยครับ ขุดถมขุดถมไปนี่ละ ใส่คนก็บ่ไหวแล้ว เพราะว่าดินมันหลายของพอภูเขาหน่อยนี่ ก็มาเว้ามาคุยมาทักทายเพื่อนๆคือเก่านะครับ เฮ็ดกันไปทำงานแต่ละอาชีพก็เฮ็ด แต่ละคนก็เฮ็ดอาชีพบ่คือกัน หากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปนะครับ ให้กำลังใจกันไปนำล่ะครับ อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อชาวครีเอเตอร์ก็ได้ มารับเบิ่งรับชมนำเนี่ย นี่ล่ะครับการทำงาน ทำงานผมแต่ละมื้อบ่มีหยังดอกครับเฮ็ดงานก่อสร้างเฮ็ดหม้องนี้แล้วก็ไปหม้องใหม่ บ่ได้พักจักเทื่อดอก เฮ็ดพอได้อยากได้กินบ่ร่ำบ่รวยดอก พอได้ใช้ได้จ่าย หลังจากถม หลุมตอม่อแล้วก็เป็น เทลีนล่ะครับบัดเทลีนท้องคาน ตามมาตรฐานเขาออกแบบมา เทลีนท้องคานแล้วก็สิ ผูกคานมัดเหล็ก ค่อยเฮ็ดไปแต่ละขั้นตอนเอา จากเทคานผูกเหล็กแล้วก็สิมาเข้าแบบเทคานนั่นล่ะ เฮ็ดได้มาเดือนแล้วล่ะเดือนกว่าแล้วยังบ่ได้เทคานคอดินอยู่ ก็มันหลายคนเนาะครับมาตรวจสอบ มีกรรมการหลายคนมาตรวจสอบเพราะว่าหม้องนี้เป็นเป็นมูลนิธิคริสตจักรของเออเป็นมูลนิธิเป็นศาสนาคริสตจักร ผมก็เว้าบ่ถูกดอก จักมันศาสนาหยังล่ะพระเยซูคือใดดอกมีไม้กางเขนอยู่นี่ เอาเว้ามาหลายแล้วครับเป็นกำลังแรงแรงใจให้ทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับผมว่าสิเฮ็ดฮอดหม้องใดสวัสดีครับ